ไปส่งไหน
ไอ้นี่ ไหนอะเอาตัวนี้
บ่เอาไปไปจ่ายตังค์ ไปจ่ายตังค์ก่อน
ไปตรงกันมาหน่อย
ไป ขึ้นรถ น้องมาดาไม่ให้กินด้วยทุกคนทำยังไงดี ทำยังไงดีน้องมาดาไม่ให้กินด้วย แย่งเลยไหม โอ้น้องมาดาว่าให้กินน้ำเว้ย
ให้แกให้นะ
แกให้เราให้พ่อกินน้ำบ่
ให้เดี๋ยวแป๊บนึง
ไหน
ดึงก่อน
ไหนไหนเอามาแบ่งพ่อแน่โกหกอีกแล้วไม่ให้กินวะนี่แม่เอาขนมแม่เอา
ว่า
ของพ่อคือหน่อยแท้มีแต่ครีมกับหน้าสไป
น้อย ว้าว
ขนมเด้ ขนมเด้ขนมเด้
เออ
โอ้ยซ้ำนี่แต่ของพ่อน่ะ
แม่
เอาคือให้หน่อยแท้
ให้น้อย ก็ให้
โอ้ย หน่อยเดียวนึง ได้ซ้ำนี่นึงของพ่อแม่
เย็นน้ำเย็นน้ำ
เอาแอบมาเล่นน้ำอีกแล้วเหรอ
ใช่
บ่แม่นเล่นน้ำเหมือดโอ่งแล้วบ่
พ่อดู
เล่นน้ำเหมือดโอ่งไปเนี่ย
เมื่อแล้ว
เอาปูดาคักๆปูปูน้องมาดาเล่นน้ำเหมือดโอ่งแล้วมาตีมันเนี่ยเนี่ย
อยู่นี่ ยังบ่เหมือน
ยังบ่เหมือดแต่
เดี๋ยวไปเอาข้าว
เห็นแล้ว
โอ้ยปวดท้อง
เป็นอย่างคือปวดท้อง โอ้ยนี่แล้วกินน้ำนี่แล้ว มันกินแล้วมันปวดท้องเนี่ยต้องเอาให้พ่อกินด้วยเนี่ย
ปวดขี้ซื่อ
อีหลากินมาได้ อหย่างก่อนปวดขี้โอ้ย มันไม่ได้เกี่ยวกับน้ำแต่ ไม่ได้กินซ้ำมีใครเห็นน้องมาดาไหมเอาเอา แอบมาทำอะไรเนี่ย
เอาไม่มีปวด
แอบมาซักผ้าเหรอ ใช่ไหม
ใจ
ป้าน่าซักผ้ากับเปลี่ยน ป้าป้าไปอาบน้ำป้าพ่อสิไปอาบน้ำให้พอแล้วพอแล้วป้า พอแล้วสิไปอาบน้ำให้ป้า
น้ำเพียเด้อ
เอาเอาแอบมาเล่นน้ำอีกแล้ว แอบมาเล่นน้ำอีกแล้วน้องมาดาเนี่ย
ลูกบอลไงเอ่ย
ลูกโป่งอะไร ปูปูน้องมาดาแอบมาเล่นน้ำ อย่าโยนอย่าโยน อย่าโยน
จะยอดนะ
อย่าโยน มันที่แตก น้องมาดานี่
ก็แต่ตรงนี้น่าแค่นะ
ว่าแม่นลอยเล่นน้ำเหมือนโอ่งแล้วบ่
ยังบ่มือ